สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะพาพอสนะคะมาชิมส้มไต้หวันค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมิ้นจะให้ชิมแต่ว่ามิ้นชิมไปแล้วมิ้นรู้รสชาติแล้วมิ้นชิมไปหนึ่งลูกแล้วค่ะหนึ่งลังก็จะมีแบบเยอะมาก <laughs> เยอะมาก
โอ้โหเยอะจัง
ทุกคน แต่ลูกเขาจะอ่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ จะกลางๆค่ะทุกคนไซส์ M นี่ค่ะ มีแบบสองชั้นเลยนะ เนี่ยข้างล่างแล้วก็ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ นี่ชิมไปแล้วหนึ่งลูก ไม่รู้กี่ลูกอ่ะ อืมแต่ข้างบนนี่เดี๋ยวละเนี่ยพอนับดิว่าทั้งหมดกี่ลูกข้างบน
เหมือนลูกไข่อะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าข้างล่างก็คือประมาณเท่ากันแต่ว่ามินกินไปแล้วลูกหนึ่งนะข้างบนจริงๆมียี่สิบลูกประมาณสี่สิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อืม ลูกก็บอกว่าไม่ได้เล็กเกินนะคะ ก็คือจะประมาณนี้ค่ะ เป็นส้มไต้หวันนะคะ ก็คือเดี๋ยวรสชาติเดี๋ยวให้พอชิมค่ะ แต่มิ้นชิมละ
แต่แกเปรี้ยว
อืม
อืม
รสชาติอร่อยแต่มีเม็ด อืม อ่ะลองชิม รสชาติอร่อยแต่มีเม็ดค่ะ ซึ่งลูกชายมิ้นอะถ้ามีเม็ดอะเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถึงรสชาติส้มจะอร่อยแค่ไหนถ้ามีเม็ดอะ เขาไม่ค่อยชอบ แต่มิ้นอะรสชาติอร่อยพอมีเม็ดก็คือคายทิ้งได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแล้วแต่คนอะ ใครไม่ชอบเม็ดก็คือแนะนำแบบเป็นส้มสายพันธุ์ที่ไม่มีเม็ด แต่คือรสชาติคืออร่อยเลยใช่ไหม แต่แค่แบบมีเม็ด มันมีอยากรู้ว่าไอ้ที่ปอกอันนั้นอะส้มเช้งอะหายไปไหน
เปลือกมันหอมอะ
ให้พอชิมนะคะทุกคน อ่ะ ชิมเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง อืม
เปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว
อืม อันนี้เป็นส้มไต้หวันนะคะ ติดตรงมีเม็ดนี่แหละ รสชาติอร่อยแต่เด็กๆไม่ค่อยชอบตอนมีเม็ด แต่รสชาติดีเลย หอม หวานอมเปรี้ยว เอาอีกไหม เปลืองจัง
ในสิบเก้าลูก
สิบเก้าเนี่ยข้างล่างอีก น่าจะประมาณเกือบสี่สิบลูกค่ะ ข้างบนก็สิบข้างบนอ่ะยี่สิบลูกเพราะมันมีกินไปเมื่อวานลูก
ตอนนี้เหลือสิบหกลูก
หมายถึงข้างบนใช่ไหม มันมีสองชั้นค่ะ โอ้โหติดเม็ด เนื้อข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ
อยากได้ฝั่งนะ
นี่แค่แงะออกเงี้ย
มันมันดูเยอะดิ
อ๋อชอบเพราะว่าเม็ดมันเยอะดี
สัตว์
ส้มไต้หวัน
เวลากินสะใจดี
อืม กินไปเลยแล้วค่อยคายออกค่อยๆกัดไป น้ำเยอะ พอพอตาแทบเลือกอะ คือแบบได้จำนวนเยอะมากหลังเนี้ยคือได้จำนวนส้มเยอะมากๆเลย อืมแล้วก็ลาท่าน <laughs> กินหมดแล้วก็ค่อยลาท่านผู้ชม พอกินดีๆอย่าเล่นเสื้อเปื้อนหมดแล้ว อืม โอเคใครอยากกินก็ไปจัดกันนะคะส้มไต้หวันค่ะ เผื่อแบบใครซื้อไปเป็นแบบ เป็นของฟุงของฝากเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบยกลังแบบอย่างดีเลยฝากอยู่ไหนพอ ฝากของอันเนี้ย นี่ คือเวลาเราได้ไปเราได้ไปเป็นลังแบบเนี้ยเวลาเราไปให้ใครมันก็จะดูดีเนาะแบบเป็นลังอะไรเงี้ยให้เป็นแบบของขวัญของฝากให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณยายคุณหลาน <laughs> คุณทวดก็คือให้แบบเนี้ยมันจะดูแบบหรูหรามีมีตระกูลค่ะ <laughs> เออนี่แหละ โอเคก็ใครอยากกินก็ไปจัดกันนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ